เจ้าสวัสดีเจ้า เจ้าแก้วหลอดพิทักษ์เจ้า อายุห้าสิบสี่อยู่บ้านเลขที่เก้าสิบเจ็ดหมู่สิบ ป่าบงหองไฮ ตำบลตุงหัวอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง อาชีพ อาชีพการเกษตรเจ้า แต่ก่อน ที่ผ่านมาเนาะพอดี ปีแก้ว ไอ้มีปัญหาครอบครัวแล้วก็ปัญหาหนี้สิน พอดีแต่ช่วงนั้นอะ ปีแก้วกินเหล้าหนักขนาดอะ พอดีกินเหล้าหนักเพราะว่าอยากจะแก้ไขปัญหา อยากจะแก้ปัญหาตัวเก่าที่ว่าหนี้สินของเขาเนี่ยเขาก็เครียดที่นี่เขาอยากจะแก้ไขปัญหาตรงนั้น ที่นี่ว่าเขาเอาเราเป็นที่เปิง เอาเราเป็นที่เปิงเสร็จแล้วเขามัน มันก็คือมันเกิดปัญหาขึ้นว่าพอดีอันมันก็รู้สึกว่าจะปวดงอนเวียนหัว ก็เลยว่าไปหาคลินิกไปวัดความดันก็คือสองร้อยกว่า ตัวหลังก็ร้อยสาวเจ้าเนาะอยากจะปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของเขาอ่ะ เขาอยากจะได้ตี เขาบ่อยากจะกินยาเพราะว่าถ้ากินยานั่งเขาก็กลัวเกี่ยวกับไตของเขาไอ้เนาะก็เลยหันมาทำเลี้ยงปลา อ่าเลี้ยงกบแล้วก็เลี้ยงปูอ่าปลูกผักปลอดสารกิน กินผักปลอดสารที่ว่าเฮาขี้เฮาได้กินไปแล้วคือเฮามีกำลังคือว่าเฮาบ่ได้เครียดการกินอาหารนี่ก็คือ จะลดหวานมันเค็ม แล้วก็เฮาก็ เติม เอ่อผักปลอดสารกินผักปลอดสาร แล้วการกินผักนี่อ่ะเพราะว่าผักของเฮามันผักปลอดสารมันจะดีแล้วร่างกายเฮาก็จะได้ดีขึ้นนี่จ้ะ เอ่อการออกกำลังกายนี่ตอนเช้านี่ปีก็ จะตื่นมาจะออกกำลังวิ่ง เอ่อออกนอกบ้านกะแล้วก็วิ่งรอบซ่ากะจะจะวิ่งทุกเช้า แล้วก็ กลับเข้ามา เอทำกะเพราแล้วก็แลงมาไปหยาการแล้วตอนแลงมากับปั่นจักรยานประมาณสัก เอ่อสามนาทีอะจนเหงื่อมันเหงื่อมันออกอะ แต่ก่อนมันก็เครียดเนาะแต่ที่เขาได้มาหันมาทำปูเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงอย่างนี้อ่ะพอดีเขาตอนนี้เขาก็ จะบ่มีความเครียดตรงนั้นแล้วก็คือว่าแล้วแต่อารมณ์มาตื่นเช้ามาก็ฟังเพลงยะ เปิดเพลงแล้วก็วิ่งยะคือเขาจะได้อารมณ์ตรงนั้นเขาก็เลยบ่เครียดสักของหือแล้วก็การใช้จ่ายก็อย่างถึงบ้านเนี่ยมันก็ลดการใช้จ่ายของเขาตัวที่ปลูกผักกินเองเนี่ยเจ้าที่เหลือเขาก็ขาย อืมอย่างบุหรี่สุราเนี่ยเนาะเจ้าเนาะบุหรี่ดินสูบเนาะอย่างสุราเนี่ยแต่ก่อนก็กินนัก กินจนปอแบบเกือบตายอ่ะ ทีนี้ก็คือว่ามาหันมาทำตรงนี้แล้วคือว่ายังเออยังสมตหรือว่าเออรพสตเปิ่นก็แนะนำให้ตั้งแต่หัวน้อยเข้ามานี่เปิ่นกันให้แนะนำให้เข้าโครงการตรงนี้ลดละเลิกพอดีก็เออลดลดได้เพราะว่ายังเข้าพรรษาเขาก็ลดลดเขากำกินเขาก็วันพระเขากำกินวันเกิดเขากำกำกินเนี่ยเจ้าตอนนี้ผลลัพธ์ของสุขภาพก็คือความดันก็ประมาณร้อยสิบอะเจ้าคือร้อยสิบตัวหลังก็คือแปดสิบอะเจ้ากับผู้ดีพอมันได้เอ่อเขาปลูกผักปลอดสารอย่างเนี้ยยังยังยังผักบ้านบ้านปีเนี่ยจะใจจุลินทรีย์หมดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเจ้าจะบัดการจะมีการใจปุ๋ยและจะมีการใจยายาฝนยาอย่างนี้จะมีการฝนแบบนั้นคือว่าจะใจมักเองอะจ้ะคือทำให้สุขภาพเขาดีขึ้นหรือว่าเขาเลี้ยงเองแล้วก็เขาก็ปลูกเองกินเองเออแล้วก็พอดีก็ไปแนะนำให้เอ่ออสมในแต่ละเขตเอ่อถึงวันนี้เขาต้องทำจากตัวเก่าก่อนถึงว่าจะให้ไปลงกับคนอื่นได้เขาต้องทำเป็นตัวอย่างกับคนอื่นก่อนว่าเออความดันเขาปกติดีแล้วเขาจะได้ไปแนะนำคนอื่นคนอื่นจะได้เชื่อถือว่าเขาก็คือทำจริงก็คืออสมทุกเขตก็คือว่าเปิ่นก็ทำตามอยู่อยากจะเชิญชวนเอ่อประชาชนชาวตำบลตงหัวเอ่อคือมาดูแลสุขภาพของตัวเองคือดีขึ้นยึดหลักเอ่อสามอสองสอพี่ทำได้ทุกอื่นคนอื่นต้องทำได้
สวัสดีค่ะ กัญจนาเทพา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านทุ่งหัวค่ะ บุคคลต้นแบบชื่อแก้วรอดพิทักษ์อายุ ห้าสิบสาม ปี อยู่หมู่สิบ ตำบลทุ่งหัว อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง จากสถานการณ์ที่ผ่านมา พี่เขามีปัญหาเรื่องของครอบครัว ปัญหาของความเครียด ปัญหาเรื่องการเงิน ทำให้นำไปสู่การความดันสูง เพราะว่านอนไม่หลับต้องดื่มสุราเป็นประจำ หลังจากที่เขาไปรักษาไปคลินิกเขาบอกเป็นความดัน ความดันครั้งแรกนี่ สองร้อย ตัวล่างนี่ หนึ่งร้อยสิบ เลยคิดว่าตัวเองต้องเปลี่ยนตัวชีวิตตัวเองยังไง เขาก็เริ่มมาหลังจากได้ความรู้ต่างๆ จากเจ้าหน้าที่สาธารณสุข แล้วก็จากภาคีเครือข่ายต่างๆ ที่ไปสัมผัส อย่างเช่นหมอปศุสัตว์ หรือว่าหมอทางเกษตร ก็มาเริ่มจากชีวิตคือสามอสองสอ อแรกก็คือเรื่องอาหารท่านเขาก็ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะคะ แล้วมีการเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่นะคะ เลี้ยงปู เลี้ยงหอยนะคะ แล้วก็มีการเรื่องของรสหวานมันเค็ม ที่ได้เริ่มจากตัวเองก่อน แล้วก็อาหารออกกำลังกายตอนเช้าจะวิ่งรอบๆบ้าน แล้วก็ตอนเย็นจะมีปั่นจักรยานนะคะ หลังจากนั้นก็เรื่องเหล้า หลังจากที่กินเหล้าตอนที่เครียดเรื่องหนี้สิน แล้วก็เปลี่ยนจากประมาณสิบกว่าปีแล้วค่ะ ท่านก็เปลี่ยนชีวิตตัวเองคือลดละเลิก แต่ว่าทำได้คือช่วงเข้าพรรษา แล้วก็วันพระและวันเกิดนะคะ แล้วก็บุหรี่ไม่กินเลยค่ะ ไม่สูบเลย อันนี้หลังจากนั้นก็ได้ไปเครือข่ายก็เอากิจกรรมต่างๆ ไปเรียนรู้แล้วมาปรับตัวเอง อย่างเช่นการปลูกผัก การเลี้ยงปลา การเลี้ยงไก่ หลังจากก็ทำให้รายได้ หลังจากที่เหลือกินเหลือใช้ก็เอาไปไปขายก็ได้เงินออมลดลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะคะ ก็โครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพลดปัจจัยความดันเบาหวานรายใหม่นะคะ และก็รายเก่านี่เราก็ลดภาวะแทรกซ้อนไม่ให้เพิ่มขึ้น กิจกรรมตรงนี้หลังจากที่เราอบรมแกนนำอสมแล้วก็มีการทำแอปของ เอช โฟร์ ยู ให้ทุกคนปรับเปลี่ยนดูแลตัวเองอสมประธานอสมทุกหมู่บ้านนี่ก็จะมีการให้ความรู้ความรู้แล้วก็ผ่านผ่านชุมชนโดยที่ภาคีเครือข่ายไม่ว่าท้องที่ท้องถิ่นเข้าพรรษาปีนี้เราทำ เอ็ม โอ ยู เรื่องโครงการของตำบลร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งหัวเรื่องการลดละเลิกเหล้าบุหรี่ในเข้าพรรษา แล้วมี เอ็ม โอ ยู เรื่องของงานศพปลอดเหล้าทุกทุกหมู่บ้านแล้วก็งานบุญประเพณีต่างๆ อย่างเช่นงานเข้าพรรษาออกพรรษานะคะกฐินต่างๆ เราไม่มีเหล้าเลย อยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนสุขภาพดีเริ่มที่เราอยากได้ต้องทำเองค่ะ